สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง Channel apichayalerdp นะครับ ผมต๋องต๋องอาจารย์ต๋อง Karma Tarot นะครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่การทำนายดวงประจำเดือนเมษายน 2565 นะครับสำหรับท่านใดที่เพิ่งผ่านเข้ามาหรือเพิ่งมารับชมเป็นครั้งแรกนะครับผมฝากกด Subscribe ช่องกดติดตามช่องไว้ให้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่ฟังประจำกันอยู่แล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไว้ให้ด้วยนะครับการทำนายนี้จะเป็นการทำนายในส่วนของการงานการเงินสุขภาพ แล้วก็ความรักให้กับทุกท่านเหมือนกันนะครับการทำนายนี้เน้นย้ำเสมอเลยนะครับว่าไม่ใช่การทำนายดวงที่ระบุไปในดวงชะตาของใครคนใดคนหนึ่งนะเพราะฉะนั้นจะมีบางท่านที่คอมเมนต์กันมาว่าไม่ตรงบ้างนะครับหรือตรงบ้างอันนี้ถ้าตรงก็ยินดีด้วยนะครับถ้าเป็นในเรื่องที่ดีแต่ว่าถ้าท่านใดที่รู้สึกว่าไม่ตรงก็ให้ฟังเป็นเรื่องนิทานฟังเป็นขำๆฟังไว้เหมือนเป็นเรื่องเตือนสติเตือนใจให้กับตัวท่านก็ได้เช่นเดียวกันนะครับการทำนายนี้ฟังได้ทั้งลัคนาและราศีถ้าท่านใดที่ทราบลัคนาของท่านเองท่านก็ฟังอันหนึ่งนะครับแล้วก็ท่านใดที่ฟังราศี ทราบราศีของท่านอยู่แล้วนะครับก็ฟังในส่วนของราศีฟังควบคู่กันก็ได้ครับเพื่อความแม่นยำที่สุดนะครับผมเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะฮะสำหรับการทำนายดวงประจำเดือนเมษายน 2565 ครับ สวัสดีครับสวัสดีชาวลัคนาราศีธนูนะฮะผู้ที่เกิดวันที่ 16 ธันวาจนถึงวันที่ 14 มกราคมนะครับ ชาวลัคนาราศีธนูจะเป็นยังไงบ้างอธิษฐานไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาที่ @apichayalerdp ได้เลยนะครับก็จะมีรายละเอียดด้านในส่งจะมีแอดมินตอบให้นะครับโอเคเรามาดูกันดีกว่าชาวลัคนาราศีธนูจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างในเดือนเมษายน 2565 นะฮะ Strange Six of Wands ครับ Five of Cups Prince of Cups นะฮะหรือว่า Knight of Cups นะครับ Ace of Wands ครับ The Hermit Four of Swords นะครับ และสุดท้าย Seven of Pentacles นะครับ เรามาดูกันดีกว่า ในส่วนของเดือนเมษายน 2565 นะครับ ชาวลัคนาราศีธนูนะครับ อาจจะได้เกี่ยวข้องนะครับ กับคน2ลัคนาราศีนะครับไพ่ขึ้นมา2ราศีเลยนะครับ อาจจะเป็นคนลัคนาราศีสิงห์นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นคนลัคนาราศีกันย์นะครับ ถ้าคนเหล่านี้เข้ามาในเดือนนี้ผมบอกได้เลยว่าคนเหล่านี้นำโชคนำสิ่งดีๆ หรือว่านำเรื่องดีๆ ข่าวดีมาให้กับตัวคุณนะครับ เพราะฉะนั้นน่าจะมีข่าวดีเกิดขึ้นกับตัวคุณนะฮะ ดีใจด้วยนะครับ ในส่วนของเรื่อง <coughs> การงานสำหรับชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนได้รับผิดชอบในส่วนของเรื่องหน้าที่การงานหรือว่า ได้งาน activity อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมถือว่าทำได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับถือว่าประสบความสำเร็จในส่วนของเรื่องหน้าที่การงาน happy ด้วยนะครับแล้วก็งานที่คุณดองไว้หรือว่ากำลังไล่เคลียร์ไล่ เก็บปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมบอกได้เลยว่าจะได้รับคำชื่นชมจากทางผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ผู้ใหญ่จะมีการให้การอุปถัมภ์กับตัวคุณด้วยและถ้าคุณรู้สึกว่าตันหรือว่ามีปัญหาอะไรก็ตามคุณลองศึกษาหรือว่าลองปรึกษาเข้าหาผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านคำปรึกษาหรือว่าเขาจะลงมือเอาตัวเขาเองเนี่ยมาช่วยเหลือคุณเลยก็ได้นะครับ ในส่วนของเรื่องเดือนนี้เนี่ยถ้าคุณมีการคาดหวังอะไรไว้ค่อนข้างสูงเผื่อใจไว้นิดนึงนะครับอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่เกิดการผิดพลาดเกิดขึ้นได้หรือว่ามันไม่เป็นไปอย่างหวังเพราะฉะนั้นใจเย็นๆอย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรบางอย่างที่มันมากจนเกินกำลังของตัวคุณเกินไปนะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องงานเนี่ยช่วงนี้พยายามแบบ active ให้มากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเจอปัญหาหรือว่าปัญหาอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่ามัน เหนือบ่ากว่าแรงนะครับให้พยายาม ถอยมาก้าวหนึ่งนะครับหรือว่าอยู่นิ่งๆคิดไตร่ตรอง วิเคราะห์เยอะๆนะครับว่ามันจะมีเหตุผลเสียหรือว่าดีไม่ดียังไงเนี่ยนะครับแล้วก็ค่อยๆแก้ไขปัญหาตรงนั้นไปมันคือทางออกที่ดีที่สุดจะมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือคุณครับจะเป็นผู้ใหญ่นะครับหรือว่าคนรุ่นราวคราวเดียวกับคุณก็ได้นะครับค่อนข้างที่จะถือว่ามีโชคมีสิ่งดีๆเข้ามาช่วยเหลือเลยล่ะนะฮะคนนี้จะหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณเพื่อแก้ไขปัญหาตรงนั้นให้มันผ่อนคลายลงนะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องที่คุณกำลังรอคอยอยู่ไม่ว่าจะเป็นงานหรือว่าสิ่งที่อาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับเงินก็ได้ครับ อาจจะเป็นเงินที่มันตกเบิก หรือว่าเงินที่คุณเอาไปลงทุนอะไรไว้นะครับ ก็อาจจะมีเกณฑ์ที่มันดีขึ้นนะครับ ถ้าอย่างใครที่เทรดหุ้นนะครับ ก็มีเลขหุ้นอะไรอย่างเงี้ยที่มันดีขึ้นนะครับ หรือว่าบางทีอาจจะเป็นในส่วนของเรื่องการลงทุนในส่วนของพวก เหรียญคริปโตเคอเรนซีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือมีเกณฑ์ที่อาจจะ มีโอกาสที่ได้เงินมาเป็นกอบเป็นกำเพิ่มเติมมากขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของใครที่ตกงานอยู่นะครับในช่วงเดือนนี้นะครับเมษายนเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่นะครับ ถ้าโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานแล้วมีเจ้านายเป็นเพศหญิง นะครับ มีเกณฑ์ที่จะได้ค่อนข้างสูง และเจ้านายค่อนข้างที่จะเอ็นดูคุณค่อนข้างมากพอสมควรเลยล่ะ ถือว่าอาจจะมีข่าวดีในส่วนของเรื่องการงานนะครับ อันนี้รวมถึงใครที่ทำงานอยู่ณปัจจุบันแล้วมีเจ้านายเป็นเพศหญิงนะครับ เจ้านายค่อนข้างที่จะเหมือนเอาใจใส่กับตัวคุณค่อนข้างมาก ในช่วงนี้นะครับ เขาเรียกว่าดวงช่วงนี้นารีอุปถัมภ์พอสมควรนะครับ ถ้ายิ่งทำงานกับผู้หญิง หรือว่าไปดีลงานกับลูกค้าที่เป็นเพศหญิงนะครับ มีเกณฑ์ที่จะได้ลูกค้าเข้ามามากขึ้นนะครับ แล้วก็บางทีก็อาจจะซื้อของคุณมากขึ้นก็ได้ ถ้าใครทำเป็นเซลล์นะครับ เรามาดูในส่วนของเรื่องคนที่เป็นเจ้าของกิจการหน่อย ในส่วนของคนที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาติดขัดภายในองค์กรเล็กๆน้อยๆนะครับ คุณควรที่จะลงมาดูใน ปัญหาตรงนั้นบ้างนะครับ หรือว่าอาจจะจ้างที่ปรึกษาหรือว่าคนที่เป็น consult หรือว่าคนที่แก่กล้าสามารถในงานตรงนั้นจริงๆเนี่ยเขาสามารถที่จะช่วยเหลือคุณเพื่อแก้ปัญหาตรงนั้นได้ตรงจุดให้มากที่สุดนะครับ แล้วปัญหาเนี่ยจะค่อยๆคลี่คลายไปนะครับ ในส่วนของสำหรับเรื่องเงินเนี่ยชาว ลัคนาราศี ธนูนะฮะท่านใดที่มีเกณฑ์ที่อยากจะออกรถใหม่นะครับ ให้แนะนำนะครับตองจะแนะนำให้ออกช่วงประมาณปลายปลายเดือนนะครับ มีเกณฑ์ที่จะโอเคมากกว่า แล้วคุณอาจจะเหมือนต่อรองในส่วนของแถม หรือส่วนลดนะครับได้ เขาเรียกว่าคุ้มมากที่สุดนะครับ แล้วก็แลดูแล้วค่าใช้จ่ายในช่วงเดือนนี้เนี่ยจะหมดไปในส่วนของค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านนะครับ ที่มันแบบเป็นอุปกรณ์ภายในบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก การซื้ออาหารการกินเข้าไป การดูแลคนในครอบครัวอะไรอย่างนี้นะครับ อาจจะมีของชำรุดเกิดขึ้นภายในบ้านนะครับ แล้วจำเป็นที่จะต้องซ่อม นะครับ อาจจะต้องแบบใช้บัตรเครดิตเพื่อรูดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมเงินเตรียมวงเงินไว้บ้างก็ดีนะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าตึงๆอยู่ในช่วงนี้ เพราะว่าแลดูแล้วเงินเนี่ยจะไปเด่นช่วงประมาณปลายเดือนซะมากกว่านะครับ ช่วงต้นเดือนไม่ค่อยเด่นเลยนะครับว่า เท่าที่มองดูเนี่ยค่าใช้จ่ายเยอะด้วยซ้ำนะครับ โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่มันเกี่ยวข้องกับท่านใดที่มีสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็อาจจะมีเกณฑ์ที่อาจจะได้แบบใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับพวกตรงนี้ด้วยซ้ำเลยล่ะนะฮะ แล้วก็ต่อมานะครับ ท่านใดที่มีรถมีราอยู่แล้วเนี่ย ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ที่เหมือนจะต้องซ่อมหรือ maintenance แล้วต้องแบบทิ้งรถไว้ที่ศูนย์นานกว่าปกติ นะครับ นานกว่าปกติที่คุณเคยไปซ่อม อาจจะมีแบบซ่อมนู่นซ่อมนี่หรือว่าบำรุง มันถึงไซเคิลของมันแล้วอะที่มันจะต้องซ่อม เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องหารถ มาแบบสำรองหรือมาเปลี่ยนอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าอาจจะต้องเป็นการโดยสารโดยเขาเรียกว่า ทางโดยสารสาธารณะอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ เรามาดูในส่วนของเรื่องเลขนำโชคกันบ้างดีกว่าสำหรับชาวลัคนาราศีธนูจะมีเลขอะไรบ้าง โอเค เลขนะครับ มีเลข0มีเลข1เลข2เลข6เลข9และเลข8 0 1 2 9 6 8 เด่นมากๆเลยที่เลข8ยังไงต้องมีเลข8เลข8โผล่มาเยอะมากเลยนะฮะลองดูถ้าจะลองไปเสี่ยงโชคนะครับ เรามาดูกันต่อที่เรื่องสุขภาพกันบ้างดีกว่า สุขภาพสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ช่วงนี้เลยนะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกกระดูก กล้ามเนื้อนะครับอาจจะมีเขาเรียกว่าเหมือนแบบปวดกล้ามเนื้อมากขึ้นนะครับแล้วก็ปวดกระดูกมากขึ้นนะครับสายตาเริ่มไม่ดีละนะครับอาจจะต้องแบบไปตัดแว่นใหม่หรือว่าเขาเรียกว่าสายตาอ่อนล้าอาจจะต้องหาโอกาสแบบพักสายตาบ้างในบางครั้งที่แบบว่าเหมือนคุณเพ่งหน้าจอคอมนานๆหรือจ้องหนังสือนานๆหรือเขียนหนังสือนานๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องแบบหาโอกาสแบบอ่านแล้วพักสักครู่หนึ่งแล้วค่อยไปอ่านต่อเพื่อแบบพักสายตาบ้างนะครับพักสายตาเถอะนะคนดีนะโอเคแล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยระวังในส่วนของพวกกรดไหลย้อนกรดไหลย้อนจะกลับมานะครับหรือว่าโรคที่มันเกี่ยวกับบริเวณทรวงอกนะครับต้องระวังหน่อย โรคซึมเศร้าท่านใดที่เป็นอยู่นะครับหรือเครียดง่ายช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องจิตใจเรื่องอารมณ์นะครับพยายามปล่อยวางกับเรื่องที่เครียดหรือสิ่งที่คุณคาดหวังมากจนเกินไปเนี่ยช่วงนี้อาจจะทำให้คุณเกิดสภาวะที่มันไม่ค่อยโอเคเกี่ยวกับเรื่องจิตใจของคุณก็ได้เพราะฉะนั้นระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยนะฮะ ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของเรื่องความรักกันมากดีกว่า ความรักสำหรับชาวลัคนาราศี ธนูคนโสดเป็นยังไงบ้างเอ่ย <coughs> คนโสดช่วงนี้โอ้โหซื้อของเยอะเลยทีเดียวค่อนข้างที่จะ หนึ่งเลยนะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีอีโก้อะไรบางอย่างหรือว่าค่อนข้างที่จะยังไม่พร้อมหรอกที่จะมีใครอ่ะยังรู้สึกกับการสนุกอยู่กับตัวคนเดียวยัง happy อยู่กับตัวคนเดียวอยู่แล้วก็ถ้ามีใครเข้ามาคุณก็เหมือนประมาณว่าถ้าใครเข้ามาแล้ว ฉันต้องไปนั่งเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ใครสบายใจคุณจะไม่ยอมณตอนนี้นะ แล้วคุณเหมือนยัง enjoy กับการอยู่กับเพื่อนอยู่กับฝูงค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะ มีความสุขหรือความรักคนคนนั้นต้องเข้ามาแล้ว ไม่ทำให้คุณจะต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อใคร นะครับแล้วก็ช่วงนี้สเปนเงินเพื่อแต่งตัวให้ตัวเองดูดีหรือว่าคีปลุคของตัวเองให้ดูดีค่อนข้างเยอะใช้จ่ายเงินเยอะนะจ๊ะระวังหน่อยนะฮะ สำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้างเอ่ย คุณค่อนข้างที่จะพยายามกระตือรือร้นเข้าหาเขา นะครับแล้วก็ตัวเขาเองหมายถึงฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะเอ็นดูแล้วก็เหมือนสายเปย์กันซึ่ง กันและกันต่างคนต่างมีจุดยืนซึ่งกันและกันเอ็นดูซึ่งกันและกันอยู่ด้วยกันได้อย่างโอเคล่ะแต่ว่าบางทีมันอาจจะมีในส่วนของเรื่องระยะทางหรือว่าเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่อาจจะต้องอยู่ไกลกันบ้างในบางครั้งบางทีจะต้องอาศัยแบบโทรศัพท์หรือว่าการคุยแบบระยะทางไกลอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะครับพยายามคีปความสัมพันธ์อย่างนี้กันต่อไปเรื่อยๆมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยอยู่ในทิศทางที่มันดีขึ้นนะครับแล้วก็ไม่มีการแย่ลง แล้วก็ถ้ามีข่าวลือหรือสิ่งที่ทำให้ตัวคุณเองรู้สึกว่ามันไม่สบายใจหรือว่าเครียด ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงกับตรงจุดๆนั้นมีอะไรคุณควรที่จะคุยกับคนรักของคุณโดยตรงๆจะดีกว่านะครับ ต่อมานะครับในส่วนของคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วแต่งงานแล้วนะครับ โอเค โอ้ช่วงนี้แฟนหึงแฟนหวงพอสมควรชาวลัคนาราศีธนูไปทำอะไรมาหรือเปล่าจนทำให้แฟนคุณเนี่ย รู้สึกว่า เอ๊ะในตัวคุณบ้างในบางครั้งบางทีคุณอาจจะแบบไปเล่นโซเชียลอะไรบางอย่างจนทำให้แฟนคุณเนี่ยแอบมานั่งส่องแอบมานั่งตามมานั่งค้นมือถือนะครับในสิ่งตรงนี้คุณควรที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองไปในทิศทางที่มันดีขึ้นได้แล้วเพราะว่าคนรักของคุณก็ค่อนข้างที่จะ ห่วงคุณเอ็นดูคุณรักคุณมากอยู่พอสมควรซึ่งตัวคุณถามว่าคุณก็รักเขาเช่นเดียวกันไหมใช่แต่ว่าบางทีก็อาจจะมีการที่แบบเหมือนคุยกันทางโซเชียลกับทางคนอื่นบ้างอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแฟนคุณก็เลยเหมือนแบบแอบหวงอยู่บ้างในบางครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ย ดูแลจิตใจซึ่งกันและกันให้ดีๆปรับเปลี่ยนตัวเองไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะครับ Temperance ขึ้นมาแล้วสิ่งดีๆถ้ายิ่งปรับเปลี่ยนนะครับไปในทิศทางที่มันดีขึ้นจะคีปความสัมพันธ์ของคู่คุณให้มันอยู่ยืดยาวนานกันมากที่สุดนะครับ เรามาดูในส่วนของเรื่องความสัมพันธ์ที่กรณีคนที่เพิ่งเลิกรากับคนรักไปแล้วนะครับ คนที่เพิ่งเลิกรากับคนรักไปแล้วเนี่ยผมมองว่ามันน่าจะเป็นการเขาเรียกว่าหมดเวรหมดกรรมซึ่งกันและกันแม้ว่าคุณยังรักเขาอยู่แม้ว่าเขายังรักคุณอยู่แต่ว่าบางทีเนี่ยมันถึงจุดจุดหนึ่งแล้วแหละว่า ถ้ามันไม่ใช่หรือว่า มันอาจจะเป็นเขาเรียกว่าช่วงที่เหมือนให้เวลาซึ่งกันและกันบางทีเขาอาจจะต้องแยกออกไปถ้ามันใช่เขาจะกลับมาหาคุณ แล้ววันนั้นคุณก็จะรู้สึกว่าดีกับเขา แต่ว่าถ้ามันไม่ใช่ก็ควรที่จะปล่อยเขาไป แม้ว่าคุณจะหวงยังห่วงยังประคบประหงมยังอยากจะให้ความรักของคุณเนี่ยอยู่ยืดยืนนานนะครับแต่ว่าบางทีมันอาจจะไม่เป็นไปอย่างหวังเพราะฉะนั้นเนี่ยลองหาโอกาสหรือลองเปิดโอกาสนะครับให้กับ อะไรใหม่ๆสิ่งดีๆจะตามเข้ามาต่อจากนี้นะครับ เรามาดูในส่วนของไพ่ Oracle จะแนะนำในส่วนของเรื่องความรัก ชาวลัคนา ราศีธนูกันบ้าง การให้อภัยและการเรียนรู้ซึ่งกันและกันครับจะปลดปล่อยแล้วก็สิ่งที่มันแย่มันจะแก้ไขมันจะช่วยรักษาอดีตที่คุณผ่านและเผชิญมันมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณควรที่จะดูแลกับความรักที่อยู่ณปัจจุบันให้มากที่สุดสิ่งที่มันดีนะครับสิ่งที่เป็นเรื่องดีๆเนี่ยความรักของคุณกำลังจะได้รับประสบความสำเร็จแล้วแหละแต่คือคุณควรที่จะเขาเรียกว่าเอ็นดูและทนุถนอมกับความรักกับคุณที่เผชิญอยู่กำลังอยู่ณปัจจุบัน นะฮะ ไพ่ยานโลกจะแนะนำอะไรในส่วนของชาวลัคนาราศีธนู ในส่วนของใครที่อยากจะทำธุรกิจ หรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณควรจะทำงานให้มันรอบคอบเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ แล้วก็สิ่งอะไรต่างๆที่คุณรู้สึกไม่สบายใจอึดอัดใจนะครับ คุณควรที่จะหา คนที่ เขาเรียกว่ามาให้คำปรึกษากับคุณบ้าง เพื่อทำให้จิตใจของคุณเนี่ยมันสบายใจขึ้น ช่วงนี้อย่างที่ผมบอกเลยว่า อาจจะมีเรื่องเข้ามาให้คุณเครียดง่ายขึ้น หรือว่าสภาวะจิตใจไม่ค่อยโอเคนะ ต้องลองหาคนคุย หาเพื่อนคุย ถ้าใครที่มีแฟน ควรหันหน้าคุยกับแฟนให้มากที่สุดนะครับ หรือว่าหาเพื่อนสนิทคุยก็ได้นะครับ แล้วก็ อย่างที่ผมบอกระวังในส่วนของเรื่องโรคเกี่ยวกับทางอกทางปอดนิดนึงก็จะดีนะครับ ในเรื่องการทำบุญกันมากดีกว่า การทำบุญสำหรับชาวลัคนาราศี ธนูนะฮะ ก่อนนอนสวดมนต์ไหว้พระนะครับ แล้วก็ หาโอกาสนะครับไป เขาเรียกว่าทำบุญนะครับ ใส่บาตรบ้างก็ได้ หรือว่าหยอดตู้บ้างก็ได้นะครับ แล้วก็ท่านใดที่มีรถราอยู่แล้วเนี่ย ผมแนะนำนิดนึงว่าควรจะไหว้แม่ย่านางบ้างในบางครั้งนะครับ เผื่อจะนำโชคมาให้กับตัวคุณ หรือว่า โดยเฉพาะท่านใดที่ ใช้รถในการทำมา ประกอบสัมมาอาชีพนะครับ ก็ควรที่จะ ดูแลท่านบ้างนะครับ แล้วก็ท่านใดที่ มีอาการเจ็บป่วยไม่สบายบ่อยๆ ลองหาโอกาสไปไหว้พ่อปู่ฤาษีชีวกกดูนะครับ มีหลายที่นะครับ ลองจังหวัดคุณนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนลองหาโอกาสไปไหว้ดูนะครับ จะทำให้แบบเรื่องการเจ็บป่วยของท่านเนี่ยดีขึ้นนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เตือนอีกอย่างหนึ่งสำหรับท่านใดที่เลี้ยงสัตว์นะครับ ช่วงนี้ต้องระวังสัตว์สี่เท้ากัดนิดนึงนะครับ ระวังการไปเล่นกับสัตว์แปลกหน้า หรือว่าคุณไม่ได้เป็นเจ้าของเขา หรือว่าแม้ว่าจะเป็นเจ้าของอาจจะแบบ สัตว์อาจจะเกิดการหงุดหงิดง่ายขึ้นอย่างเงี้ยต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ ประมาณนี้อุบัติเหตุไม่มีสบายใจได้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะฮะสำหรับชาวลัคนาราศีธนู เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ ท่านใดที่เพิ่งผ่านเข้ามาหรืออยากจะติดต่อดูดวงก็กดแอดไลน์มาที่ @apichayalerdp ได้นะครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะฮะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ